เคยเปิดคลิปต้องเปิดไหมหรือกดเลย
ไม่ต้องเปิดหรอกไปเลย
โอเคกดบันทึกแล้ว3 2 1
ไปเลย
กดเลยเย้
เออ
ไปแล้ว
เอ้า เอ้าทำไมเปิดมา มันเป็นอันเนี้ย เอ้า
เข้าวัวแตกนะ
ยกเลิกการแข่งขันแล้ว
เอ้า อย่างวะ
อ้าว หนีออกมาได้
อะไรวะ
What the what the hell
อะไรเกิดอะไรขึ้นตัด ขี้เกียจตัดด้วย
เอาไหมไปตามไหม
เฮ้ยมาแล้ว
เออ
มาแล้วเอ้ย
มาแล้วที
อ๋อ นึกว่าทับเลยดับ
ที่อาศัยครอบครัวคือนั่นพูดอะไรมาเมาวะเนี่ย
นี่อยู่เอสเลยครอบครัวโอ้แหลกจังวะจริง โอเค โอ้อยู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมหน้าพร้อมตาจริงๆผมหาเครื่องปั่น
ตาจะหลับแล้ว ตาจะหลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ตายตายตาย
มันมีนั่นไงกูว่าแล้วไอสัตว์กูมองไม่เห็นกูหลับตากูลืมตาไม่ได้
เอาพี่มาอ่านคลิปเลยตอนนี้มา
กูนี่กันแล้วเพื่อน มันก็มึงชวนกูอะ
อ๋อ
กูว่าสาม บอกว่าสามทุ่มสามทุ่ม
ก็ผมไม่ไหวอ๋อก็พี่ผมจะมาบ้านแล้วมันจะมีเสียงรบกวน ไม่เยอะอะไม่น้อยเอาโคตรเยอะเลย
แต่ตอนนี้ฆาตกรอะโคตรเยอะเลยตัวเดียวไอสัตว์จะใกล้มาก
ปั่นกันเมื่อกี้ปรับเสียงเกมอยู่
ประเด็นคือมันตามปะวะ
พี่ผมบอกเลยพี่เกมหน้ายังไงเราก็ต้องชนะเว้ย
อ่ะ
ตัวอะไรวะพี่
สาธุ ไม่รู้ไม่เห็นอ่ะพี่เห็นก็ เป็นหัวใจขึ้นอ่ะพี่ไม่รู้พี่ก็วิ่งออกมาก่อนเลย
ทำไมพี่ไม่ลืมตาพี่หลับตาไงพี่เลยไม่เห็นมัน
หรือมัน ฮะฮะ ฮิวิลี่ฮิวิลี่เสียงเรื่อย
อ๋อ
กูว่าแล้วไง
ซอแมนซอแมน เครื่องนี้ได้ครึ่งหลอดแล้วพี่
เกมนี้จะไม่รอดเพราะกูนอนอยากนอนนี่แหละ
เชี่ย เอ้ยพี่ผมทำแตกอะผมไม่น่าพูดเลยเชี่ยมันมาแล้ว
หรอ
ที่ผมแอบในตู้
ปั่นเพื่อน
หัน
ปั่นเพื่อนปั่น
หัน หันมองไม่เห็นผม แต่มันอยู่ใกล้มาก
เอาเลยเอาเลยกำลังปั่นไฟกำลังปั่นไฟแกเสร็จแล้วแกเสร็จแล้ว
มันทำลายเครื่องมันทำลายเครื่อง ผมหลบอยู่ในตู้ มันไปแล้วมันไปแล้ว
ทางนี้เสร็จแล้ว ทางนี้กำลังจะเสร็จ
เอาให้เสร็จแล้วให้เสร็จเลย
เรียบร้อย ให้ไวเลยเพื่อนให้ไวเลยไปไปเครื่องต่อไป ทำไมมีความรู้สึกว่าแมปนี้มันเล็กจังวะ เฮ้ยแถวไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน สอดส่องให้ดีสอดส่องให้ดี
ใกล้มากพี่หันเดินผ่านไปแล้ว
มันไปแล้ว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 ไปแล้วไปแล้ว พี่วิ่งสวนทางมัน
มาปันมาปันมาปัน ผมไปละผมกลัวทางแตก
หลีตาเขาไว้
เฮ้ยพี่อย่าหลีตา ลืมตาลืมตาลืมตาต้องลืมตาไว้
เรียบร้อย เออเห็นไหมพอไม่หยับตามันไม่
มันไปทางซ้ายหันไปทางซ้าย
ดีละ เกมนี้มันไวยังวะ แป๊บเดียว3เครื่องละ
สองไม่ใช่เหรอ
เออสอง
ครับเสร็จไปสองเครื่องเหรอพี่ที่วิ่งแย่ว่ะ ผมบอกให้ลืมตาพี่ก็ไม่เชื่อผม
กูไม่ผิด มันเป็นจุดประสงค์ของอาร์ค
アークは判断した。
มันเป็นความผิดของดีเคท
นี่ก็โทษเขาไปทั่วเฮ้ยสวย ไอ้เหี้ยอีกคนนึงมาปั่นให้มาปั่นแทนกูไว้น่ะเอาไปนู่นละ ทำไมตานี้ฆาตกรดูไม่จริงจังเลยวะ
อืมแรง11จริงปะเนี่ย
นี่ขนาด กูพังเครื่องมาทำเครื่องระเบิดมาหลายรอบแล้วนะ จริงจังหน่อยครับจริงจังหน่อยครับอยากเจอโห
ครับ
ด
ผมว่าเราก็ไม่ได้เก่งกันนักนะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หนีดีเฮียรอคุยเลยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันวิ่งมาหาพี่มันวิ่งมาหาพี่
สู้ๆนะพี่ผมเชื่อว่าพี่ต้องทำได้
อ้าวชิบหายแล้วมันหลงทางกับพี่วะ
<laughs> โอ้ย
พี่ว่าตานี้ฆาตกรมันน่าจะเล่นไม่เป็นเลยดูทรงแล้ว
แรง11เลยนะเว้ยพี่
ปล่อยมันไปเถอะ
เดี๋ยวต้องไปดูว่ามัน แรงไหน ผมแรง11เลยนะเว้ย
ดูทรงแล้วตานี้น่าจะได้ต่อตาสอง
ฆาตกร ใช่จบไปไปที พี่
ไม่เป็นไรปั่นต่อไป จิตใจแน่วแน่
ผมไปละ ปั่นให้เลยนะเดี๋ยวผมไป
อย่าไปกลัวมัน
หาเปิดประตู ทำให้มันเสร็จดิ
อ้าวแล้วมึงทิ้งให้กูอยู่คนเดียวนะ
โอ้ผมจะไปเปิดประตู
มึงคิดอะไรกันวะ แล้ว คือมันไล่กู
ผมเห็นมันประมาณ10 วิโอ้ยแหลกจังวะ
มันไล่พี่มันไล่พี่มันตีพี่เรา
ผมยังฮะมันตีพี่เหรอ
นั่นไงมัน กระชากเลือดแล้วมันกระชากเลือดแล้ว
โอ้โอ้โอเคโอเค เล่นกับพี่แม่งงงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่มีจุดจุกเลยไม่มีจุดจุกเลย
จุกหมุนจุกหมุนแล้วผมเปิดประตูได้แล้ว
สวยมันตี มันตี ว่าวมันตีว่าวสองรอบ
กำลังเปิดประตูกำลังเปิดประตูจะแหลกจังวะ
ตูทางไหนวะ
สู้ๆพี่ผมเชื่อว่าพี่ต้องทำได้
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่รู้ไงประตูมันอยู่ไหน
เดี๋ยวผมย่อเหรอ
อยู่แถวๆนี้แหละจิตสัมผัสได้
เดี๋ยวค่อย ตัดเอาก็ได้ ช่วงเราอะ
ผมคือเร็วจิตสัมผัส
ยังไงเนี่ย มา เร็ว ใช่พี่ไหมวะ
ใช่
โอเคไปเอา ฮะเดี๋ยวทำไมครั้งนี้มันง่ายวะ
ไป ชิวจังเลย
ชิวชิว
ชิวเกิน
เนาะ
มา ตาสองตาสอง
อารีนา โอเคมาละ ที่อยู่อาศัยของครอบครัวตระกูลฮิยาโมโตะโจสุเกะเดี๋ยวนั่นมัน
แมปเดิมอีกเหรอ
เออไปพี่ที่เดิมเลย ข้าเนี่ย
ยังไม่อยากเสียไอ้รองเท้าอ่ะไอ้รองเท้าวิ่งเร็วอ่ะเก็บไว้อันนี้เลย
ข้ามีนามว่าสไปเดอร์แมน
บุชายชิมาดะ
ตัวชายตระกูลชิมาดะ
เชี่ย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  หัวใจดังหัวใจดัง
ผมไม่รู้สึกเชื่ออะไรเลยพี่ มีกาเกาะเครื่องเลยเออไม่มี
เชี่ยแล้วไงเชี่ยแล้วไง เชี่ยแล้วไง เอามันไปแล้วแล้วมันก็ไม่เห็นพี่ด้วยอ่ะโอ้ยเหี้ย
รีบปั่นแล้วจะมาเดินชนทำไมวะ
เฮ้ย
น่ะพี่
ถามจริง เนียนอยู่เหรอวะ
มันปั่นดีๆกันไม่เป็นเลยหรือไง
เอ้ยเมื่อกี้พี่หลบหลังหินแล้วมันมองไม่เห็นพี่เหรอวะ
อ๋อพี่ผมชน ไม้ไผ่ พี่ Trapper
ใช่ใช่พี่รู้แล้ว มันมองไม่เห็นพี่ไง มันโคตรโง่เลยเว้ย
ผมเอาไม้แทงมัน
เอ้ยเราจะไม่บู เราจะไม่บูลลี่ฆาตกรไง
แต่ผมทนไม่ไหวอะพี่ไอ้เชี่ยไม่มีจุกจุกเลย ฆาตกรโง่พี่ผมบอกเลย
วันนี้กูเจอแต่อะไรวะเนี่ยทำไมตอนกูยังไม่อัดคลิปกูเจอแต่ฆาตกรโหดๆนะ พออัดคลิปเท่านั้นแหละ
โอเคผมหนีออกมาได้แล้วมั้ง
อย่าเป็นแบบฮิวบิลลี่ก็พอ คือแบบ วิ่งอยู่ดีๆอยู่ดีๆแบบพี่ยังไม่ได้จุกอะไรนะมันหลงเองอะ
ผมหาเครื่องไม่เจอโอเคแต่ไปปั่นไหนแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเครื่องพี่ใกล้เสร็จแล้วมีเพื่อนช่วยเลย มีอีดำอะมีชื่ออะไรอีดำ
อีดำ โอเคผมมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยมึงอย่าเก็บไว้เถอะอย่างเงี้ย
ทาง ไปทางซ้ายทางซ้ายงั้นตรงไปตรงตรงตรงเลยพี่ตรงเลย
วิ่งเถอะ อ่า โดนแล้วคน
ลีลีซีโร่พระเอก
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างนอกอะ
เดี๋ยวมันมาทางไหนมาทางไหน
ไปปั่นดีกว่าพี่เชื่อผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมันไปแล้วไปแล้วไปทางนู้นไปทางนู้น เรื่องช่วยเพื่อนไว้ทีหลัง
เราเป็นตัวปั่นนะพี่เราไม่เน้นช่วยเราเน้นปั่น
แล้วประเด็นคือเอากล่องฮิวมาไง
ใช่
แล้วคือโดนตีไปสองคนไง
อ้าว
ล้มสองด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าด่ามันเลยต้นเกม
ได้ทั้งวันน่ะ
ไปไปเดี๋ยวรอช่วยเพื่อน
เดี๋ยว ผมดูทางอะ
สวยเรียบร้อย
หันเฝ้าหันเฝ้า
เฝ้าอะ เปลี่ยนกล่องดีกว่าไม่อยากเอากล่องฮิวแล้ว เวลาได้ฮิวแล้วมันรู้สึกแบบมันต้องช่วยเพื่อนอะแล้วประเด็นคือ เจอ hunter สายเฝ้าอะไม่อยากช่วยเลย
โอเคไม่เฝ้าแล้วไม่เฝ้าแล้วพี่ไม่เฝ้าแล้วไม่เฝ้า
เกี่ยวเอา อ้าว อ้าว
เอาติดกับดัก
โอ้โหจบแล้ว ได้เวลาตัวแบกมาแล้ว
โอ้ พี่ไว้เร็วตัวแบบ รีบลืมตาซะ ผมนอนกองอยู่กับพื้นพี่เร็ว
ทางไหน ทางไหนทางไหน เดี๋ยวนะ มันเฝ้าไหมวะ
มัน ไม่รู้สินะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว หนีโอ้ยเหี้ยกูติดกับดักชิบหายแล้ว
โอ้โห
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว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 
พี่พี่ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
何？お前はもう死んでいる。
ช่วยได้ช่วยได้
ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบมาตรงที่มันไม่มีที่ให้จุกไง
รีบไปเลยนะ โอเค
เอาติดคือ เฝ้าอ่ะ
อ๋อ เศร้าใช่ไหม
วางกับดัก มันวางกับดักทางขวา โอ้พอแล้วพอแล้วไม่กดเสียงหลบหนีแล้วเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนั่นมาขี้เกียจกด
อุ้ย เหี้ย พี่หนีเลยพี่อันนี้ต้องหนีเลย พี่หนีเลยพี่อันนี้หนีเลยอันนี้หนีเลย
โอ้โหโดนจับ ไม่ทันว่ะ
โอ้โห
เชี่ยแล้วไง
คลิปกี่นาทีแล้วพี่
20 กว่านาที
ฮันเหยียบกับดักโอ้
เอ้ามันเดิน อ๋อนึกว่ามันติดกับดักตัวเอง
ฉลาดดีวะ
ไอ้เหี้ยคือกำลังจะ สไลด์ไม้ไงโดนจับก่อนนะโอ้จบเลย
ผมดิ้นอยู่ผมดิ้นอยู่ไม่ฮันไม่จะเสร็จแล้วโอ้
แตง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  ไปเลย
มันไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นโอ้
เอาเหี้ยช่วยช่วย เชี่ยแล้วไง โอ้โหเล่นอะไรของกูวะเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว อย่าเลยอย่าเลยดูเซ่ มาช่วยกูก่อน
โหดเกิน ไม่เคยเจอใครโหดขนาดนี้มาก่อนเลย สุดยอด
ใช่ สุดยอด
โอ้โห เกมนี้น่าจะเสร็จมันแหละอะจริงๆ
เชี่ยไม่ชุบมือก่อน เร็วเร็วเร็ว
อย่างน้อยกูก็ไม่ใช่ศพรายแรก
อ้าว อ๋อมันตายผมเห็นผมตกใจทำไม ศพมันลอยขึ้นฟ้า โอเคผมกำลังไปพี่ อยู่นิ่งๆดิ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่หน้ากูเลย ใครมันซ่อนตู้วะเนี่ย
โค
เอ้ามันเดินติดแถบตัวเอง
ฉลาดหลวง
มาแล้ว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 มันมาแล้ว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 
มันอยู่กับใคร
มันเดินลงกับพี่ คิดถูกไหมเนี่ยมาซ่อนตู้เนี่ย แล้วรอยเลือดแบบกว่าจะหายโอเคหายละ
ผมหาเครื่องปั่นเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว ต้องปั่นสู้
ใช่ปั่นไฟเถอะ เฮียมาอีกแล้วว่ะ กูจะขี้ขาดตาขาวอย่างนี้ไม่ได้
ต้องปั่นสู้ <laughs> เอายึดเสกับหลักให้ โอเค เดี๋ยวต้องไปปั่นเครื่องอื่นเพราะเดี๋ยวเพราะมันรู้ เช็คก่อนเช็คก่อนโอเคไม่มี ตรงนี้อ่ะมันมีที่โจ๊ก
ตอนนี้ใช้สมาธิโคตรๆเลย
พี่ลืมตาพี่จะมีแบบพลังสมาธิเว้ย
เฮ้ยแล้วเฮ้ยเฮียเฮียเฮียละเฮียละเฮียละ ไอ้เฮียแม่งมันมาไงมันมาไง จังหวะนี้มันมาไง
สุดจริงๆ
อุ้ยเอ้าโดนได้ไงวะ มันตีดีเลยอะอะไรวะพี่สไลด์ไม้ผ่านมันนั่นน่ะแล้วมันตีโดนเฉยเลย
เฮ้ยคนคนนั้นน่ะ อยากมีช่วงเวลาที่เลวร้ายไหม
ที่กูโดนตีเป็นความผิดของดี เขตแล้วกูก็ไปแล้ว
เย้พี่ลาก่อน
เรียบร้อย
ผมเลยคิดถึงพี่
เฮ้ย อ๋อทำไม เราไปส่องคนในเกมกันก่อนนะครับทุกน้อง เป็นผู้ชม นี่ไงโดนแล้วเรียบร้อย ไปครับเมกโทมัสหนียังไว
เราเชื่อว่าเธอทำได้
โดนฮัน
มันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะพี่
โดนฮัน ใคร
ไอ้ที่เหลือ
ผู้หญิงแล้วคือ
นั่นไงพี่
แล้วมันไม่ล้มไม้ใส่ฆาตกรวะมันวิ่งผ่านไม้อะอะไรวะ
กดไม่ทันหรือเปล่าพี่
ก็เฮียแล้วมันวิ่งผ่านเลยนะ
เอาแล้วพี่
เรียบร้อย
ขอความช่วยเหลือ
ได้เวลาปีคลิปอย่างโดยดี
ฮิวพี่ ฮิวเออ
ก็เฮียแล้วไม่มีใครช่วยเจ้าได้แล้ว
เราต้องโทรจับ <laughs> สายแชร์เลยวะ เร็ว ผมต้องหาทางหนี มีคนเชื่อผมได้อยู่ ดีเคทเราขอโทษที่ด่านาย นายต้องช่วยเราที่ดีเคท ผมจะคานไปหา คานหาลุมกันนะ
กว่าจะหาเจอตายหากันไปดิ
โอ้ความเร็วระดับหอยทากเป็นตะคริวมึงหากูเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิโดดโดดโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ลุมลุม
ฟิว
เฮ้ยเฮ้ยรอดได้ไงวะรอดได้ไงวะ
ไม่เอา ความหวังของหมู่บ้าน มีเวลาปีคลิปอย่างโดยดีเราจะไปกันแบบ ไม่ดีกว่า ปีคลิปดีๆแหละ
เออ พี่อีกตาเดียวผมจะแรง10แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปเรานานเกินไปแล้วเราต้องตัดจบแล้ว
ใช่จะตัดจบว่าโอ้โห เย่
โอเคฮะสำหรับวันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ
ไว
สำหรับใค้รที่ชอบความกาวหรือ
นะครับ
ความสะทุนหมาของพวกเรานะฮะอย่าลืมกดซับและกดไลค์ด้วย ไปแล้วบ๊ายบาย